ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ อืม อ่ะครูต้องมาละ ตรงนี้เป็นปากขวดโอเคไหม ตรงนี้ใหญ่ไปโว้โค้งอ่ะ อ่ะครูช่วยอ่ะ ประมาณนี้อ่ะคร่าวๆฮิวโก้ต้องแต่งให้สวยเองนะ ลบเลยเนี่ยเส้นเนี่ย ทั้งผู้สอนทั้งผู้เรียนล้าแล้วแหละ แต่เด็กตั้งใจดีมาก เดี๋ยวเขาวาดมากๆไปก็น่าจะ ไปเร็วมาก ฮิวโก้คราวนี้เจอวัตถุจริงอะไรอ่ะวาดเลยนะโอเคไหมใช้สูตรที่ให้ไปโอเคไหม เดี๋ยววาดมากๆเส้นก็จะคมเนี่ยเนี่ยฮิวโก้ดูเส้นแรงเงาอย่างนี้ไว้โอเคไหม เออเส้นก็จะคมเอง ใช้สูตรไว้แรงเงารวมโครงสร้างให้เสร็จแรงเงารวมแล้วก็ทีละช่องโอเคตีมือ ฝาทำฝาให้เสร็จเนี่ยโครงสร้างยังไม่เสร็จเลย โอ้ยเดี๋ยวแรงเงามาเบี้ยวเนี่ยต้องลบกันใหม่หมดเลยนะยังโครงสร้างไม่เสร็จเนี่ย อืม อืม ฮิโก้ก่อนจะวาดอะไรต้องมีแบบความชอบความอยากก่อนที่จะวาดนะมันจะออกมาได้ดีโอเคไหม เออรู้สึกว่าอยากวาดเลยอยากวาดให้มันนูนออกมามีชีวิตอ่ะ ยิ่งฮิวโก้เก็บน้ำหนักเป็นร้อยเป็นพันได้เท่าไหร่อ่ะมันจะยิ่งนูนขึ้นมาโอเคไหมอันนี้มันมีแค่ขาวกับดำแค่สามน้ำหนักเอง มันมีแค่สามน้ำหนักเองแต่ถ้าเกิดเราเก็บเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านน้ำหนักอ่ะมันจะนูนมาขนาดไหนอ่ะโอเคไหมเอาพลังไป น้ำหนักห้ามีน้อยกว่า
สามครับ
เยี่ยม แล้วเส้นเนี่ยควรลูบหัวแมวไว้โอเคไหม อันนี้แมวตายเนี่ยดูเส้นเนี่ย <laughs> ยังไม่ไหวละ ให้สบายสบายเปิดเพลงมีเสียงน้ำตกมีเสียงนกร้องแล้วก็วาดไปรูปหัวแมวไป เออ ก็บอกก็ครูโน้ตอะเร่งผมอะ ไม่ได้เร่งครับ วิเคราะห์ความความใกล้เคียงด้วยความใกล้เคียงเนาะ เออฉลากมันอยู่นี่มันไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยฉลากมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันห่างกันมากเลยเนี่ย โอ้อันเนี้ยมันมันดูเหมือนไม่ใกล้กันมากเลยใช่ไหมวิเคราะห์หลักความเป็นจริงโอ้โหมันต้องอยู่ต่ำมากเลยเนี่ยครูปล่อยมาตั้งแต่นี่เลย อันนี้ไม่ปล่อยแล้วให้มันอยู่ต่ำเลยใช้หลักความเป็นจริงหน่อย ถึงสัดส่วนมันจะบิดมันจะเพี้ยนน่ะ แต่ให้มันมีหลักความเป็นจริงด้วย อืม ให้มันอยู่ต่ำๆเลยเพราะฉลากมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะนูนสูงคือนูนสูงมาเยอะกว่าไอ้ตัวพวกนี้นะ เฮ้ยไม่ดูแบบเลยโค้งไม่ดูแบบเลย เอาสู้ๆอีโก้ หมดพลังละ เส้นมีอ่อนมีเบาหายไปหมดละ เส้นหนักอย่างเดียวเลย ครับผมแป๊บหนึ่งอาจจะเสร็จแล้วครับ โอ้โหคุณปู่คอยคุณปู่คอยไม่ไหวละอันนี้ โอ้โหยังลบดีๆก็ไม่ได้ใช้กันตั้งแต่เริ่มเรียนเลยนะ เนี่ยให้มันโค้งนะโค้งรองรับเพื่อไปต่อยอดกับด้านหลังใช่ไหม อันนี้เรายังเด็กอยู่ ครูก็เลยให้ทำฝั่งเดียว อ่ะ อ่ะทำไปอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โหเป็นงานสุดท้ายมันเละอยู่เรื่อยเลยว่าเพียเลยหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆไป ฮิวโก้ล้าหรือยัง ฮิวโก้ จะกลับไปทำบ้านไหม เอามานี่ทวนสูตรเลยอันเนี้ยลบลบลายข้างในให้หมดเลยลบให้หมดเลยไม่สวยเลยทำไมยิ่งทำยิ่งเละงานสุดท้ายทุกทีเลย ลบลายให้หมดให้สะอาดแล้วยังลบดีๆไปไหน ไอ้ครูไปเอายังลบให้แป๊บนึง เอานี่อย่ากลับไปลบบ้านเดี๋ยวถามก่อน ก่อนทำมันต้องทำยังไง
ลากเส้นตรงครับ
ลากเส้นตรง แล้วก็ลากอะไร
แล้วก็ลากเส้นตรงข้างๆอีกสองอัน
เออเพื่อให้มันมีให้โครงกระบอกมันเท่ากันให้มันตรงใช่ไหม จริงๆอ่ะเราลากเส้นด้านข้างอ่ะให้เสร็จก็ได้ไอ้ให้เสร็จ แล้วก็ค่อยลากเส้นกลางอ่ะด้านหลังไอ้ทีหลังเป็นครั้งที่สองแต่ฮิโก้ขนาดนี้ลากเส้นตรงก่อนลากเส้นด้านข้างก็ได้ ศิลปะพลิกแพลงได้หมดจริงๆอ่ะลากเส้นด้านข้างสองฝั่งแล้วก็ลากเส้นกลาง แต่ฮิโก้ถนัดแบบไหนทำแบบนั้นโอเคไหม แล้วก็ทำไงต่อครับ
วาดวงรีครับ
เออวาดวงรี อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
วงรีให้มันแล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็เอาวงรีทั้งหมดมาต่อ
เออเป็นแก้วใช่ไหมไปเป็นขวดใช่ไหม พอเป็นขวดเสร็จได้โครงสร้างเสร็จทำไงต่อ
ก็ แต่งลวดลาย
เออแต่งลวดลายให้เป็นขวด แล้วไงต่อ
แล้วก็ ตรง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเส้นนี้ครับ มันก็จะมี มันก็จะมีเส้นล้อ
เออเส้นล้ออ่าคือโครงสร้างทั้งหมดเสร็จหมดแล้วอ่ะพอโครงสร้างทั้งหมดเสร็จหมดแล้ว ลงเงาทำไงต่อ
อย่างแรกเราก็ต้อง ลง เส้นให้เข้มแล้วก็ออก
อ๋อเส้นเส้นเข้มอ่อนจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แต่หัวใจหลักคือ เงา
เงา
เงาลงไงครับลงไงครับ
อย่างแรกเราก็ต้องรวมก่อนครับสองข้าง
เออ
แต่ตรงกลางก็ต้องเว้นไว้ครับ
เออเพราะทรงกระบอกมันต้องขาวใช่ไหม สองฝั่งมันทำไมการลงต่างกันยังไงบอกครูดิ
หลังจากลงรวมแล้ว ก็จะตรงที่โดนตรงที่ไม่โดนแสงก็จะเข้มครับ
เออตรงโดนแสงต้องทำไมครับ
ก็เข้มครับ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
ตรงตรงตรงโดนแสงมันต้องทำไมครับ
ต้องอ่อนครับ
เออตรงไม่โดนแสงต้อง
เข้มครับ
คือรวมหมดแล้วใช่ไหม ตรงกลางขาว พอได้สองน้ำหนักแล้วต้องต่อไปอะไรน้ำหนักอะไรต่อไปต่อ ลงอะไรต่อครับมันมีแค่สองน้ำหนัก
ก็ ลง ลงเข้มที่สุด
เป็นน้ำหนักที่
สามครับ
เยี่ยม แล้วไอ้เส้นไอ้เส้นที่ครูบอกว่าแบบไม่แรงเงาแต่ใช้เส้นน่ะดำอ่อนน่ะ จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะเรายังเด็กอยู่ เดี๋ยววาดไปเดี๋ยวมันก็ใช้เองอ่ะ อันเนี้ยเราเราไม่ต้องใช้ก็ได้โอเคไหมใช้การแรงเงาเป็นหลักโอเคไหม เดี๋ยวครูกลัวใช้เส้น เข้มอ่อนมันจะเป็นการ์ตูนไงควรจะแรงเงาอย่างนี้แรงเงาอย่างนี้เป็นเส้นโอเคไหม เส้นเนี้ย เลี่ยงไปเลยก็เลี่ยงเพราะเรายังเด็กอยู่โอเคไหม ใช้การแรงเงาเป็นเส้นโอเค เออ แต่อันเนี้ยครูกลัวเละไงครูเลยให้แรงเงาด้วยเส้น ก็ลองพลิกแพลงดูใช้ได้หมดแหละครับ โอเคการบ้านคือไปทำขวดมา เนี่ยหน้านี้ไม่พอหน้านี้ได้ขวดหนึ่งหน้านี้ก็ได้ หน้านี้สองอันนี้การบ้านหน้านี้เออทำการบ้านใส่หน้านี้เลยโอเคไหมมันจะได้ประหยัดในการบ้านโอเคเดี๋ยวครูดูการบ้านก่อน ทำได้ดีทำได้ดี ไล่เส้น อืม โอเค อันนี้จุด perspective เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับขอส่งการบ้านนะ เอาฮิโก้ ถ่ายรูปถ่ายรูปคู่กับงาน อย่าลืมนะสูตรอะโอเคไหม อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเคครับขอจบการสอนครับ <laughs> ฮิโก้ไม่ไหวแล้วกลับไปทำบ้านนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเอาสีมาเราจะแรงเงาสีพื้นฐานแรงเงาสีอันนี้ พื้นฐานแรงเงาโอเคไหมอ่ะอยู่เฉยๆอีกรูปหนึ่งครูจะถ่ายรูปรูปเดียวหน่อย